ตอนนี้โอมกำลังอยู่กับ
พี่เชนธนาครับสวัสดีครับน้องๆครับ
ถ้าย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองในวัยเด็ก ระหว่างอย่ากลัวที่จะล้มเหลว หรืออย่าลืมหาความสุขระหว่างทาง
ถ้าถึงวันนี้ก็คงจะบอกว่าอย่ากลัวที่ล้มเหลวอยู่เพราะเดี๋ยวมึงโดนแน่นอน
ของพี่น่าจะหาความสุขระหว่างทางด้วยครับเพราะว่าเข็นตัวเองซะเหลือเกิน
ความสำเร็จต้องแลกด้วยความเหนื่อย หรือความสุขสำคัญกว่าความสำเร็จคะ
ของผมยังมองว่าต้องแลกด้วยความเหนื่อยครับเพราะว่าผมเป็นพวกสายบู
ของผมความสุขสำคัญของความสำเร็จครับเชื่อว่าถ้าสุขมาเดี๋ยวสำเร็จตาม
เชื่อมั่นในตัวเองให้มากขึ้น หรือให้โอกาสตัวเองได้พักบ้าง
ให้โอกาสตัวเองได้พักบ้างเพราะตอนเด็กๆผมเชื่อมั่นตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้ว
เห็นด้วยเหมือนกันครับว่าให้ตัวเองพักบ้างเพราะเดี๋ยวพักปั๊บเชื่อมั่นในตัวเองต่อเอง
อย่ายอมแพ้ในวันที่เจอพายุ หรือจำไว้ว่าทุกปัญหามีวันผ่านไป
มองว่าทุกปัญหามีวันผ่านไปมากกว่า
เห็นด้วยครับฟ้าหลังฝนมีเสมอ
สุดท้ายนะคะ เก็บแรงไว้สู้จนถึงที่สุด หรือรู้จักปล่อยวางเมื่อถึงเวลาที่ควร
เก็บแรงไว้สู้จนถึงที่สุดครับ
ผมขอปล่อยวางเวลาที่ควรแล้วกันครับ